ชื่อว่าตาสมนึก แกเคยเป็นหมอเสน่ห์มาก่อน แล้วปรากฏว่าหลังๆเนี่ยแกเป็นโรคไต แต่ลูกเนี่ยบอกว่าแปลกมากช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือไม่รู้ว่าของเข้าหรือเปล่าตามความเชื่อ ลูกบอกว่าคุณตาสมนึกเนี่ยจะเหมือนกับบอกว่ามีหนอนเนี่ยชัยออกมาจากตัว แล้วนอนไม่หลับเนี่ยนะฮะจนกระทั่งสุดท้ายลูกๆก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือเป็นเพราะสมัยก่อนคุณตาสมนึกเป็นหมอเสน่ห์แล้ววันนี้ของก็เลยเข้าตัวเนี่ยนะฮะวันนี้ลูกสาวเนี่ยเขาก็เลยพาไปดูหิ้งพระ
อืม
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณตาเนี่ยเคยใช้ประกอบพิธีกรรมแล้วกำลังสงสัยว่าที่คุณตาป่วยก็เป็นเพราะว่าการเป็นหมอเสน่ห์ในอดีตของที่เคยเก็บไว้ในบ้านย้อนเข้าตัว
อืม อืม ค่ะ
นี่ฮะและเห็นบอกเป็นนายหนังตะลุงด้วย
ใช่ค่ะ
นี่
อืม
คือล่าสุดเนี่ยนะพึ่งใครไม่ได้ก็ต้องพึ่ง
หมอปลา
หมอปลาคุณผู้ชมฮะ หมอจริงก็ช่วยไปแล้วแต่ตาก็ยังบอกหนอนชัยออกจากท้อง
ค่ะ
ล่าสุดอุ้ยแต่แกเป็นโรคไตอะตัวดำเลยอะล่าสุดหมอปลาไปแล้วนะฮะไหนไหนดูตอนหมอปลาไปหน่อยเห็นบอกว่าหมอปลาไปแก้ให้เรียบร้อยแล้ว อุ้ยคนเป็นโรคไตอะเนาะ
อืม
แล้วสิ่งที่หมอปลาทำก็คือทันทีที่หมอปลาเดินทางไปถึง เห็นบอกว่าหมอปลาไปดูหิ้งบูชา
ค่ะ
ไหนลองดูภาพหน่อยนะฮะ
ใครไปฝัง ตา
ตายที่แท้ก็เอาไปตามมันไปเรียนรู้ด้วยกัน
ตาไปฝังที่ไหนอะ
โดยทางหมอปลาเนี่ย มีการทำพิธีให้ด้วยใช่ไหมครับเมย์
ค่ะก็เห็นคุยกันก่อนแหละแกคงต้องคุยกันเรื่องทำพิธีจะทำไหมครอบครัว
ทำยาเสน่ห์เมื่อไหร่อะพ่อหมอถาม
ไม่พี่อย่าตอบเลยนะ ตาทำเสน่ห์ล่าสุดทำให้กับใคร และดินเจ็ดป่าช้าไม่ที่ว่าลุงเอาไปฝังกับเขาเนี่ย
นั่นก็บอกว่ามาผมจำไม่ได้แล้ว
ยังมีอยู่ไหมดินเจ็ดป่าช้าเนี่ย
ไม่มีแล้วมันก็เลิกทำมาหลายปีแล้วตอนหลังก็เสกแป้งอย่างเดียว ก็เลิกทำก็เลยไม่ได้ยุ่งเลย
พาไปดูตรงนั้นหน่อยดิ
นั่นรถเครื่องอยู่ไปได้มั้งฝั่งลัด รถยนต์เข้าได้ไหมครับ รถยนต์ก็ได้มันอ้อมหน่อยแต่รถยนต์ไปได้
ผู้ชมครับตาเนี่ยอ้างว่ามีของพวกดินเจ็ดป่าช้าอยู่ในบ้านโดยลูกสาวเองเนี่ยก็พาหมอปลาไปดูโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยนะครับที่ใช้ประกอบพิธีกรรมในอดีตโดยคุณชมพูนุชเนี่ยซึ่งเป็นลูกสาวของคุณตาบอกว่าพ่อป่วยมานานหลายเดือนเหมือนคนโดนของเข้าตัวมีอาการคันไปทั้งตัวโดยแกบอกช่วยหน่อยช่วยหน่อยมีหนอนชัย และอีกอย่างหนึ่งที่วันนี้ลูกๆต้องพึ่งหมอปลาเพราะลูกๆเองก็กลัวว่าเดี๋ยวลูกๆเนี่ยอาจจะต้องรับของของพ่อด้วยใช่ไหม
ใช่
นี่วันนี้หมอปลาก็เลยไปถึงแล้วทำพิธีอะไรบ้างเนี่ย
ก็คือเหมือนกับว่าน่าจะมีการพูดคุยกันก่อนแหละก็ให้หมอปลามาช่วยเหลือไม่รู้ว่าต้องทำพิธีอะไรหรือเปล่าแล้วมันจะมีประเด็นเรื่องที่ว่าถ้าลูกๆตกลงทำพิธีเนี่ย คุณลุงแกจะอยู่ได้อีกกี่วันตามปกติหรือเปล่าเนี่ยเขาเลยต้องคุยกันก่อนนะอย่างนี้ไหม
อ๋อ คือหมอปลาเนี่ยบางทีแกไปช่วยใครเนี่ยแกจะบอกว่าถ้าช่วยแล้วนะเดี๋ยวขอขมากันเสร็จเนี่ยอีกประมาณ 3 วัน
อืม
7 วันหรือไม่เกิ่นเดือนพ่อต้องตายเอาอย่างเงี้ยรับได้ไหม
ใช ค่ะ ค่ะ
หมอปลาแกจะมีสไตล์แบบนี้เนี่ยนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ก็ตายตามนั้นจริงๆเนี่ยนะฮะวันนี้มีเสียงหมอปลาด้วยใช่ไหมตอนที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยลองฟังดูหน่อยฮะ
ค่ะ
พาไปดูตรงนั้นหน่อยดิรู้ว่าเป็นหนังตะลุงและทำเสน่ห์เนี่ยมันเหมือนใครรู้ไหมมันเหมือนตาผมเลย แล้วตอนนี้ปรากฏว่ารู้ไหมเต๋ ลูกหลานเป็นบ้าพี่
ใช่พวกหนูไม่เป็นหนูกลัวกันไงบนหิ้งหนูไม่เคยยุ่งเลย
พอตาตายพี่พอตาตายเนี่ยตาผมแท้ๆเลยนะ
อืมอืม
เขาเป็นครูหนังตะลุงแล้วก็เป็นหมอเสน่ห์ทำของทำให้รักทำให้เลิก
อ่านั่นแหละเหมือนกัน
และพอตาผมตายปั๊บ ลูกไม่รับ
หมอรับเอง
ไม่รับ
<laughs> ไม่รับ
และอะไรรู้ไหม
อ่ะ
หลานเขาก็คือลูกของตาลูกสาวคนโตไปเรียนจบปั๊บ ฉีกตำราเผา
เอา
กลัวใครจะมาเรียน แล้ววันนี้รู้ไหมว่าหลานคนนั้นอยู่ไหนเป็นบ้า
ซึ่งล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับก็เห็นบอกว่าทั้งหมดนี้
ค่ะ
ตัวของหมอปลาเองก็จะรับอาสาช่วยเหลือใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่แล้วก็มุมหนึ่งอย่าลืมไปหาหมอปกติด้วยนะฮะเพื่ออาการจะได้ทุเลา